สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพี่จอยพากินบายชุมพรมาแล้วจ้าวันนี้มาพร้อมกับเมนูปลาทูสรงน้ำปลามะม่วงมันคืออะไรมันคืออะไรไม่บอกดอกมาดูกันค่ะมาแลกันนะคะว่าเมนูนี้คืออะไรเริ่มจากซื้อปลาทูหน้างอคอหกมาหนึ่งแพ็คราคาห้าสิบบาทห้าสิบบาทได้สองตัวเฉลี่ยตัวละยี่สิบห้าบาทค่ะทุกคนค่ะทอดให้สุกให้หอมให้หวนให้น่ากินน่ากินแบบนี้นะคะทุกคนค่ะไหม้ไปหน่อยนึงไม่เป็นไรค่ะแล้วหลังจากนั้นมาก็นำมะม่วงเปรี้ยวมาปอกล้างให้สะอาดสับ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 แล้วก็มาหั่นหั่นพันนี้นะคะทุกคนขาหั่นหั่นแบบนี้ให้ใส่ถ้วยได้พันนี้พันนี้เลยแล้วก็มาด้วยการซอยหอมแดงชับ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 ค่ะทุกคนขาไม่ต้องละเอียดมากใส่ลงในถ้วยค่ะทุกคนขาต่อมาด้วยกระเทียมค่ะทุกคนขาซอยกระเทียมฉับๆแล้วก็ใส่ในถ้วยแล้วก็ตามมาด้วยพริกสดค่ะทุกคนขาซอยแล้วก็ใส่ในถ้วยแล้วค่ะทุกคนขามาสู่กระบวนการปรุงรสใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน ใส่น้ำปลาสองช้อนค่ะทุกคนค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายสองช้อนเช่นเดียวกันผงนัวหน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยส้มมะนาวหรือมะนาวหนึ่งลูกค่ะทุกคนค่ะนี่บีบลงไปเลยหนึ่งซีกนะคะแล้วก็บีบแล้วอีกหนึ่งซีกเพราะมะม่วงมันไม่ค่อยเปรี้ยวสักเท่าใดคลุกคลุกเคล้าเคล้าให้เข้ากันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะตักมาใส่ถ้วยกระเบื้องให้มันดูสวยมันดูดีได้มันดูเก๋มันดูมีระดับสักหน่อยนึงจบด้วยการเทพรวดลงไปเลยแล้วก็เอาปลาทูมาใส่ในจานที่มีน้ำปลาอยู่ค่ะทุกคนค่ะโรยหน้าด้วยผักชีหน่อยนึงเสร็จสับเรียบร้อยก็เมนูปลาทูสรงน้ำปลามะม่วงนะคะฝีมือพี่จอยก็ตั้งชื่อมันโดยจริงๆมันก็คือปลาทูกับน้ำปลาหวานเองค่ะทุกคนค่ะตักมาใส่จานตักมาใส่จานตามมาด้วยน้ำปลาหวานใส่มะม่วงซอยค่ะทุกคนค่ะราดหมับลงไปบนปลาแล้วทีนี้ก็จะรออะไรขออนุญาตชิมมาทุกคนค่ะเมนูนี้นะคะความมันนะคะความมันของปลาทูหน้างอคอหักไม่รู้โกรธกันมานี่แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานที่ใส่มะม่วงเปรี้ยวลงเข้าไปนะคะสองอย่างนี้นะคะเคี้ยวให้มันเข้ากันแล้วมันจะเข้ากันดังมับมับมับอร่อยนี่นะคะทุกคนค่ะเป็นเมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆทำง่ายๆนะคะวิธีการทำก็ง่ายมากๆแต่กินกับคนที่รู้ใจแล้วอร่อยอร่อยมันก็อร่อยเพเลยค่ะทุกคนค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่จอยด้วยนะคะพี่จอยพากินบายชุมพรจ้าไปแล้วไปแล้วเว้ยสวัสดีจ้า